คุณผู้ชมคะกลับมาเบรกนี้ขอมาเก็บตกความฮางานแต่งของพี่เป็กกี้ ศรีธัญญาแล้วก็พี่ฐากูรกันหน่อยบอกเลยว่าแขกเหรื่อร่วมงานกันเพียบแล้วนะแต่ละคนบอกเลยว่ามีแต่ภาพความประทับใจได้เห็นคู่รักมาราธอนพี่เป็กกี้กับคุณฐากูรถูกไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
จูงมือเข้าพิธีวิวาเรียบง่ายท่ามกลางคนสนิททั้งในและนอกวงการมาร่วมงานกันแบบอุ้ยเต็มที่
อืม
แต่ขอบอกเลยว่างานแต่งตัวแม่ด้าน entertain ทั้งทีพี่แจ๊ค
ค่ะ
แขกร่วมงานก็ต้อง entertain เก่งไม่แพ้กันแล้วคุณผู้ชมคิดดูนะตัวท็อปแขกบ่าวสาวเนี่ยมีรายชื่อคู่แม่ลูกสุดสีดีเจนุ้ยอ่ะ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 เออแล้วก็แม่ตั๊กผู้ใหญ่ที่เคารพรักของพี่เป็กกี้
เอ อกับแม่ตั๊กเออ
ศรีธัญญา
ค่ะ
tag team กันมาขนาดนี้ความบันเทิงมันก็ต้องมาสิคะเขาจะอวยพรน้องรักแบบไหนสะดุ้งกันทั้งงานเลยจะเป็นยังไงไปฟังค่ะ
<laughs>
อันนี้เป็นความในใจของเจ้าสาวนะจ๊ะ ในวันนี้เป็กกี้จะมีผัว
เคยเสียตัวเสียใจก็หลายหน
เป็กกี้จะมีผัวเป็นตัวตน
เป๊กขอบคุณผัวทุกคนที่มางาน
บ้านน้องตาไม่อยู่เลย
เอ้าดีเจนุ้ย
ไม่มัวแต่ทั่วถึงขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่หรอกเขาแซวกันเป็นมุกน่ารักน่ารักเออ
เออเพื่อนการบอกแล้วสนุกสนานกันทั้งงานพี่แจ๊คงานแบบนี้เขามีแต่ความสุขแต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่ามีงานปาตรงปาร์ตี้งานหน้าพี่เป๊กจะชวนใหม่ไหมก็คงน่าจะคีสหนักอยู่เหมือนกันเออ
เออ เออแต่น่ารักมากคุณผู้ชม